สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พ้อกับช่องแม่เขียวอีกแล้วเด้อมื้อนี้มาก่นกีนุนนี่ละจ้า แต่ว่าฝนตกมันสิเป็นจังไดสภาพ ครึ้มมืด ฝนตก มันสิเป็นจังไดพี่น้องมันสิพ้อฮูบ่ ไปค่ะก่นนำกัน ทีมละ จ้ะมื้อนี้ฝนตกพี่น้องหาง่ายมันสิเป็นพูยุจังซี่เลย หาง่ายมันจะเป็นพูยุแบบนี้ค่ะ มันสิบ่เป็นหูคือเก่า มันสิเป็นพูยุ เดี๋ยวแม่เขียวสิมาก้น จองไว้ก่อนไปเบิ่งเพิ่นก้นก่อน ใส่นิดหน่อยใส่ได้สามตัวอยู่ใส่ ทายกันบ่ได้ทาย ขาตะฝ่าน้ำกินุน
มาสอนก็แม่นฝัง
โอ้ย่านตะบ่ได้ล่ะว่าสอนก็ได้
มาว่าไหนเถอะ
อันนี้คือกองดาก
ว่าย ว่ากองด่าเชื้อเลยเห็นแม่
เกียกไปเลย
แม่นี่ดอก
โอ้พี่เอามาเอาขวยนี่ให้นี่นี่
เอ้ยตัวนี้ก็บ่
นี่
ก็หลดแน่มาบอกเขาก็แล้วถอพระ
เฮ้อพูนเสียมอยู่ทางนอกพุ่นข่อยสิมาเบิ่งเจ้าเจ้าสิได้จักตัวเอาเจ้าบ่นั่งอีหลีแม่ใหญ่
ว่าท่านหนังอยู่
ตะผัดโกนมา
อืมมันตื่นคนหรือว่าหนัง
ไม่แม่หมายถึงว่าย่องย่อแม่
ใช่เหรอ ว่าตัวนี้ก็ว่าเห็นอยู่ ไหลเขาหูปวกคุณ
ไม่ดีบ่ อืม
เออเขาบ่จก
เนี่ยอืมโอ้ย พ่อสอนนี่วะ
สอนมันบ่สอนสอน บ่สอน
นี่เอาจอขวยนี่ยายเฮาจ้ะ
มันจบไป
ซอซอขวยนี่
หักใหม่
อืม
หักใหม่เยอะ
แต่ว่ามันมันอันนี้มันยังผายออกไปดีเนาะมันเป็นหูลงไปอยู่เนาะค่ะมันบ่หกเนาะ
นุ่นแดงเด้อค่ะเสร็จแล้วตัวมัน
เลิกตัวเหรอ คนกินนุนแดง ฝนตกในป่ามือจึกเออในป่าพอนี่โยมมาหอดป่าเพิ่นกับบ่ลิ้น น้ำทางมานี่ หน่อยมาสุดทาง
แต่เราเขียวก็ไม่เห็นตัว
โจกเท่านั้นล่ะ
จุกกันแล้วเขียว เขียว
เห็นบ่
สี่สี่
โอ้เจ้าก้นอันนี้ไปแต่ว่าสาบอีหลีตัวเหรอหากไม่เจ้าว่าสาบเลยบ่ เออ
เขียวเขียวเขียว
พอไป เฮ้อ นี่
เป็นตัวเดียว
โอเค โอ้ น้องอากงก็ได้แล้วคือมาคือข่อยเจ้าข่อยก็ย้อนยังมันเคยกลยังมา โอ้หากไหม หากไหม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายปลาได้พี่น้อง ถือหากทีเดียวไปออดๆเลย
อื่นจะมันสิหวยขาวอากลากเด้อ
เนาะ โอ้ยโอ้ยใส่เนาะโอ้ย เบิ่งก่อนค่ะมันสอน สภาพพ่อฝน ดูไม่จืด ถ้าได้แดดอยู่เด้อค่ะ หมุน
นับปีว่าเขาอย่าง
กินข้าวเที่ยงค่ะพี่น้อง
ล้าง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 เราดีกับแม่มาเนาะ
ผักยกแต่ว่าได้พูดละของไปแล้ว
อืม ลูกกับพ่อนี่เพิ่นยังเอาผักกว่านี้
บ่กันเพิ่นพ่อแบบนี้แหม
ไปว่าเจ๊มาถึงไหนไหมหน่อย
โอ้ยเพิ่นพ่อตัวนอกเพิ่นได้เจ็ดร้อยแปดร้อย อันนะภาษา
แมนอยู่
อืมนี่เขาก็บ่ภาษาหรอก
ได้แค่นี้
เมื่อวานนี้
เจ้าคนที่ว่าบาทนี่ค่ะ งามงาม
งามงาม
คน คนมันได้สี่หาหวยสี่หาหวยต่อกันนั่นสิแม่
เป็นไดมื้อนี้มื้อนี้คืออยู่ดิคือก็มื้อแรกอยู่นี่ ป้าแตกป้าแตก เป็นไดอ้าวเขาได้นี่เขาจิบ่ได้พอซีบ่ว่ากันได้ ก้นๆตอนนี้บ่ายสามโมงสิบห้า เบิ่งสภาพป้า ถ้าสิพ่อแต่ละขวยหกอยู่ดิพี่น้อง ระวังน้ำกลนหมูบ่ เนี่ยบุญก็เออถ้าสิพ่อแต่ละขวย หกหกหก เออเนี่ยหน่อยก็อยู่นี่แหละ หาต่อ สภาพ หัวเป็นหัว ยุ่งเหยิง กลับบ้านแล้วพี่น้องสามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งกลับบ้านแล้ว ได้หลายอยู่ ได้หลายทุกคน
ละเจ็ดร้อย
พูดละเกพูดละเกตลอย เดี๋ยว ถ้าหอดบ้านแล้วเดี๋ยวสินับให้เบิ่งว่ามันได้จากตัว มื้อนี้ถึงสี่ร้อยบ่คันแม่
คือเขาตาเขาเองเนี่ย
คันแม่เขียวได้สี่ร้อยนี่
เสียขึ้นมายังพุ่งเข้ามาในตา
เพิ่นว่าต่ำกว่าเจ็ดพี่น้อง
ก้อนคอที
พอมื้อนี้
เป็นเป็นจิตตาเนี่ย
คิดว่าสิบ่ได้ก้นก็ยังได้ก้นอยู่โอ้ยฝ่าคิดว่าสิได้คิดว่าบ่ได้ก้นก็ยังได้ก้นอยู่ เพราะว่ามันครึ้มฝนตกเนาะค่ะ ฝนตกฝนตกฝนริน ท่านหอดรถง่ายอยู่ ย่างไป ก้นดีอยู่ค่ะเป็นคุยเป็นคุยอยู่บ่ได้เป็นหู ฝนตกมาเนว่าสิก้นยาก ก้นง่ายอยู่ เดี๋ยวไปหอดรถก่อนค่ะสิไทย ให้พี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นพากันได้หลายปานใด เดี๋ยวหอดรถกัน ขอเด้อ
ไปทำอะไรก่อนต่อ
ไผโยกขึ้นมาไหนไปปะโอ้โหเป็นได
นี่นี่แม่ของพ่อลุงไหม
ยัดของ
บ่เคยพ่อเคยเห็นดิ
ไหน
ไผไผบ่เคยพอเคยเห็น
ว้าไม่ไงนี่ทับมันแตกหมด
เบิ่งใหญ่เบิ่ง
นั่งหน้า
ยังนะโอ
พูดไหม
เต็มข้อ้แล้ว
ยัดของอัดยัดเป้งใด ไม่ใช่เทียน มีแต่ผู้ยัดของ
เที่ยวคือเทียมขึ้นไปไหมคือสอง
ตั้งเพิ่นเกิดมามี
คือว่าหนัก
เดียวเดียวนี่
มือเศร้าตานี่
เต็ม
มือเศร้า
เต็ม
นี่นี่
จ้อย
รอบ
เต็มอันตา
ลงทาง เรื่องฝ้ายตาปีหรอ
เออใส่กับตาอีก
มันลงเนาะมัน
เหลียตาเหลียมอง
ต้องจัดตาเฮ็ดรอบไม่อีก
ให้เหรอ แม่พุ่น อันนี้ก็เหลีย
เบิ่งให้แน่นี่
พุ่นน่ะ ป้า บ ป้าที่พ่อแม่กูสิว่าพอพันพุ่นบ่นี่
ในของก็มีนะ ในของ
ในของก็มีอีกเด
อัน้
บ่แม่นมีซ้ำนี่
มัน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 ต้องเกือบพัน
โอ้แต่กูงวย
ในของอีกของนึง
ป้าด
อันนับไปเจ็ดร้อยขึ้น
นี่ สามีภรรยา เพิ่งผัวกับเมียเพิ่นได้ถือว่าแปรพันธุ์นี่บ่ สวยงามมาก โอ้ยงาม นี่ผู้เดียวเด้นี่ผู้เดียว ผู้เดียวก็ได้หลายเลยมันขอยบ่ได้หาร้อยอยู่บ่
ได้เก็บยังจะได้หลาย
อันนี้ของแม่เขียวเด้นี่
ได้เก็บยังจะได้หลาย
นี่อีกเฮียนหนึ่งค่ะก็สิบ่ได้ว่าหลายเตยบ่ นี่อีกเฮียนหนึ่ง หลายคัก สีบ่แดงปานนี้เออ นี่นี่อีกเจ้าหนึ่งอันนี้รวมแล้ว ห้าร้อยสิบเอ็ดตัวพี่น้องตะลาผู้เดียวเด้นี่ นี่ตัวซับ อืม
ต้องเฮ็ดเป็นสอง เฮ็ดเป็นสองอันเฮ็ดเป็นสองถัง
อืมแม่น ข่อยใส่ถังไว้ก็อ้วนยัวที่ไม่ใหญ่ขนาดสามร้อยหนึ่ง ของเราได้หลายดิ
แม่ปองเขาจะนั่งดีบ่
อืมอืม
มันก็สิพันกว่าพุ่นตัว
อันนี้อ่ะอันเจ้านี่ เจ้านี่แม่กับลูกเพิ่นรวมกันนี่อีกของหนึ่ง
เออ
เต็มของนี่เอาเจ้าคือว่าเถกรวมกันเอาไว้ป่าถ้าได้
สี่ร้อยอันนี้สี่ร้อย
เถกเลยบ่
เอาเทก็เทตัว
หมอมันจะงามอู้ใส่กะละมังเนี่ยเต็มของมันมันของหน่อยดินี่พุ่นน่ะอยู่ในนี่สี่ร้อยพี่น้อง
เก็บบ่
สองคนสองคนแม่กับลูกเพิ่นได้พัน ป้าจะว่าเครื่องถัง บ่แม่นไต่เด้อค่ะนี่ค่ะก้นค่ะก้น
หมดแล้ว
อุ้ยเครื่องถังสีไง
ห้าคนนี่ผู้เดียวซ้ำนี่ผู้คนไว้ได้อีเนาะ ได้บ่เนาะ
เห็นหุงมาวันถอกกบมาตามๆเอา
เอาไปเช้าพวกเรานะ
<laughs>